ถ้าพูดถึงรถครอบครัวสิ่งแรกที่เป็นต่อจะนึกถึงก็คือความปลอดภัยและสิ่งอำนวยความสะดวกมากกว่าความสวยงาม สวัสดีครับ เป็นต่อรถบ้านพลอยขวัญวันนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาพบกับรถ All New KIA CARNIVAL ปี 2022 คันนี้ เป็นรถเบาะ 3 แถว 11 ที่นั่ง ไปต่างจังหวัดก็ได้ ขับในกรุงเทพก็ได้ ออกนอกเมืองก็ได้ ขนของก็ได้ เคลื่อนย้ายสิ่งของก็ได้ ผมขอแนะนำคันนี้เลยนะครับ All New KIA CARNIVAL และอยากรู้ไหมว่าทำไมผมถึงอยากแนะนำคันนี้ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับผม และทำไมต้องเป็น Kia Carnival สิ่งแรกที่ผมต้องบอกนะครับ Kia Carnival นะครับ ได้รับความนิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมาก มียอดขายดีนะครับ ในระยะเวลา 4 เดือนกับยอดขาย 700 คัน และประเทศอเมริกานะครับ ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แล้วในตัวนี้นะครับก็คือตัว gen ที่ 4 ตัว gen ที่ 4 ข้อดีของเขาก็คือ ด้วยห้องเครื่องที่เขาออกแบบมาให้มันสั้นลงทำให้ ห้องผู้โดยสารมีความกว้างขึ้นนั่นเอง และที่สำคัญนะครับ ตัวระดับของตัวรถนะครับ เพียงเปิดประตูขึ้นมาเนี่ยมีทำให้ผู้ใหญ่นะครับ หรือว่าเด็กนะครับขึ้นลงได้สะดวกสบาย เพราะมีความเตี้ยมากกว่าตัว gen 3ถึง3เซนติเมตรและในจุดที่ผมนั่งก็คือเบาะนั่งแถวที่ 2 สิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาให้มานะครับไม่ว่าจะเป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ ทั้งรอบคันนะครับมีมาให้ถึง 13 ช่องกันเลยทีเดียว แล้วก็ช่องเสียบ USB มีมาให้ถึง 6 ช่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้า เบาะนั่งแถวที่ 2 แล้วก็เบาะนั่งแถวที่ 3 ซึ่งสามารถเสียบช่อง USB ได้เลย โดยชาร์จโทรศัพท์โดยที่ไม่ต้องรบกวนคนคันข้างหน้าเลยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งต้องบอกได้เลยนะครับว่าตัวเบาะนะครับให้มาเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้า 8 ทิศทาง และในตัวเบาะของคนขับนะครับ เป็นปรับด้านหลังได้ถึง 4 ทิศทางกันเลยทีเดียว ต้องบอกได้เลยว่าตัวเบาะนะครับ มีความสวยงามมากๆนะครับ ตัวเบาะทั้งรอบคันนะครับ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยย่น ไม่มีรอยอะไรเลยเพราะรถลูกค้าท่านเก่าใช้งานมาเพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเอง กับเลขไมล์แค่ 80,000 กว่าโล ต้องบอกได้เลยสวยงามมากๆครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ daytime แบบ LED ไฟหรี่แบบ LED แล้วก็ไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับ แล้วก็มีซาตินโครมนะครับ ลากยาวมาถึงกระจังหน้า กระจังหน้าจะเป็นแบบ 3 มิตินะครับ เงาๆแบบนี้นะครับ ขนาดใหญ่ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ 4 จุดนะครับ แล้วก็ตัวโลโก้นะครับ เป็นโลโก้ใหม่นะครับ ก็คือ KIA นั่นเองนะครับ ก็คือเกียร์ ในส่วนด้านท้ายนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED แบบยาวเต็มระบบเลย แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็น LED แล้วก็มีเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin เซ็นเซอร์กะระยะมีมาให้ 4 จุดนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย เปิดฝาท้ายแล้วเปิดแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเปิดแบบว่ายังไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะ และเบาะหลังทางที่ 3 นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ เราสามารถพับเก็บยาวนอนได้อย่างนี้ได้เลย นี่คือข้อดีของ Kia Carnival และเบาะทุกแถวสามารถพับได้เต็มที่แบบว่านอนยาวได้เลยนะครับ สามารถจุของได้ถึง 4,000 ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับ กับ Kia Carnival คันนี้ ส่วน body ด้านท้ายนะครับ ผมต้องบอกได้เลยครับ คุณดูเม็ดอาร์ตนะครับ นี่ครับ เม็ดอาร์ตรอยยาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ผ่านการชนมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ตามมือผมมาเลยนะครับ ผมกล้าการันตีได้เลยว่ารถคันนี้ body แชมป์100%แน่นอน เดี๋ยวเราไปดู ด้านข้างของตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับด้านข้างของเจ้า Kia Carnival คันนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ฝั่งทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา และในส่วนของล้อแม็กนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ยาง 235 60 R18 นั่นเองนะครับ ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสระบบเบรกด้านหลังก็เป็นแบบดิสเช่นกัน กระจกมองข้างจะเป็นสีขาวนะครับ ตัดด้วยสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยว LED มาให้ กระจกมองข้างสามารถพับปรับไฟฟ้า แล้วก็เพียงแค่คุณปลดล็อกรถ กระจกมองข้างจะเปิดล็อกอัตโนมัติแบบนี้ครับ และนี่คือข้อดีของเขานะครับ เพียงแค่คุณมีกุญแจอยู่ในมือนะครับ แค่เพียงคุณเดินเข้ามาใกล้ๆ ประตูสไลด์ก็จะเปิดให้อัตโนมัติเช่นกันนะครับสำหรับ Kia Carnival ตัวนี้ผมต้องบอกเลยนะครับ ว่าตัว รถเนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล และที่สำคัญคันนี้นะครับจุน้ำมันได้ถึง 76 ลิตรกันเลยทีเดียว และเติม 1 ถังสามารถวิ่งได้เป็นพันกิโลเลย และเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้าตัว Kia Carnival คันนี้กันดีกว่าครับ ในส่วนของเรื่องขุมกำลังนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรนะครับ ดีเซล Smart System นั่นเองนะครับ ห้องเครื่องต้องบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถที่เพิ่งซื้อเข้ามา เรายังไม่ได้มีการชงล้างอะไรแม้แต่นิดเดียว แต่ผมจะให้คุณดูนะครับถึง body ด้านหน้านะครับ ระดับ body ด้านหน้าของตัว Kia Carnival คันนี้นะครับ เห็นไหมครับ รูปนะครับนี่รูกลมคมกริบจะไม่คมบาดมือนะครับ และนี่คือฝากระโปรงเดิมๆนะครับ ไม่ได้ผ่านการทำสีแม้แต่นิดเดียว หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ได้ผ่านการทำสีมาเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นคานด้านหน้า หรือแก้มด้านซ้ายแก้มด้านขวาเป็นต่อพิจารณาดูแล้วนะครับ ว่ารถคันนี้สภาพแชมป์100%สำหรับเกียร์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขับขี่อัตราเร่งโอเคมากๆเลยนะครับ และการขับขี่นุ่มนวลมากๆ ผมขับแล้วผมรู้สึกว่าเหมือนผมขับรถเก๋งอะ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถของเจ้า Kia Carnival คันนี้กันดีกว่าครับ สำหรับภายในเจ้า Kia Carnival คันนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มด้วยหนังนะครับ มีmultifunction ตรงฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเป็นตัวควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้เลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 86,000 กว่ากิโลเอง และสำคัญรถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับจอ touch screen ขนาด 8.8 นิ้วนะครับผม และที่สำคัญตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ FM AM AUX CD ใช้งานได้หมดและตัวระบบ Navigator หรือระบบนำทางนั่นเอง ถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดแบบ Push Start นะครับ แล้วก็ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ Dual Zone นะครับ แยกอิสระซ้ายขวา มีช่องเสียบ USB ให้ถึง 3 ช่อง และหัวเกียร์ตัวนี้จะหุ้มด้วยหนังนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะครับ ตัวนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 speed บวกลบในตัวนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็auto brake hold มีมาให้ และตัว กระจกนะครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเป็นแบบออโต้นะครับ ต้องบอกได้เลยว่าภายในสวยงามมากๆนะครับสำหรับเจ้า Kia Carnival คันนี้นะครับ เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลตัวเบาะสภาพนะครับ ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเยอะเลยนะครับ กับลูกเลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 80,000 กว่ากิโลเอง ลูกค้าท่านไหนที่กำลังหารถรุ่นนี้อยู่ ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ กับราคา 1,699,000 บาท ประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับผมแค่ 10% เท่านั้นเอง และก่อนจากกันนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นท้ายคลิปกันดีกว่ากับเจ้า Kia Carnival คันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับว่าข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเจ้า All New KIA CARNIVAL คันที่เป็นต่อมารีวิววันนี้ เดี๋ยวย้ำกันอีกทีนะครับ นี่คือ Kia Carnival 2.2 EX ปี 2022 เลขไมล์ใช้งานไปเพียงแค่ 80,000 โล รถบ้านมือเดียวอุปกรณ์ครบ ลูกค้าเช็คระยะตลอดสามารถตรวจสอบได้ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 84 งวด ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.49% ผ่อนเพียงเดือนละ 20,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง หากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ อย่ารอช้าสภาพนางฟ้าแบบนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ และที่สำคัญนะครับ รถคันนี้ผมตั้งขายเพียงแค่ 1,699,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ อย่ารอช้านะครับ รีบคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลย หรือโทรมาที่เบอร์ 0994082222 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยครับ รถยนต์มือ 2 รถสวยราคาถูก by รถบ้านพลอยขวัญ แล้วก็ฝากกดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเป็นต่อด้วยครับ ช่องเป็นต่อว่าเป็นต่อรถบ้านพลอยขวัญ แล้วก็ www รถบ้านพลอยขวัญของเราสามารถชมรถทุกคันได้ที่นั่นได้เลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Kia Carnival คันนี้